ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ 545 ใน ID ของ พี่ดารุมะเฮียหย่องคนดีคนเดิมของเรานะครับผมซึ่งนี่ดูทุกคน ดูชื่อนะครับผมเป็น Freedom แจกนะทุกคนนะ YouTube Freedom บัตรนะครับผมนะก็ ID นี้อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะว่าจะมีแจกแน่นอนนะทุกคนนะไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่องผมหรือช่องจันเอ็มนะครับผมก็สามารถไปกดติดตามได้ทั้ง2ช่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องผมหรือช่องจันเอ็มนะครับผมมาพามาดูที่กิวก่อนทุกคนนะว่า Freedom เราเลิกหรือยังฟรีรับเพชรไปก่อนครับผมรับทุกอย่างไปก่อน พาส่องนะผม พาส่องก่อน Freedom เราเลิกหรือยัง ยังครับผม Freedom มันยังไม่เลิกกันทุกคนนะเพิ่ง on ไปเมื่อ4ชั่วโมงที่แล้วนะโอ้โหเป็นไงมีกาโล่ตัวตึงนะทุกคนนะที่เขาบ่นว่าเขาอยากได้นะไม่มีข้ออ้างที่จะเลิกกันนะครับผมนะ แล้วผมอย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าเซิร์ฟนี้ไม่มีสาว Freedom ก็ไม่เล่นนานนะครับผม <laughs> ประมาณนี้ทุกคนนะในเซิร์ฟนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้ทุกคนนี่สาว Freedom นะครับผม พี่พลอยนะครับผมก็ไม่รู้จักนะแต่นี้ผมก็สามารถไปนี่ Facebook นะผมก็สามารถไป add เพื่อนกันได้นะผมนะก็พาดูอันดับพลังครับผมอันดับพลังตอนนี้ก็วันนี้ยังไม่เล่นนะสำหรับเฮียหยองวันนี้ยังไม่เล่นยังไม่ดันพลังก็อยู่ที่28นะผมที่1ก็เป็น MG เสียเจมนะครับผมหูตึงๆทุกคนเวล42อ่ะ เฮียหยองเพิ่งเวล37นะแล้วก็มีคนที่2เป็นสอนรามแล้วก็ลาเบียสนี่น่าจะเป็นมั่วนะน่าจะเป็นไม่น่าจะใช่ลาเบียสตัวจริงนะผมแล้วก็ต้องทัดน่ารักครับผมแล้วก็คุณจารุกิจนะครับผม ประมาณนี้ส่วนผ่านหนาอยู่ที่127นะผมตัวละครแข่งอยู่ที่34ผมเป็นฟูบุกินะทุกคนนะแล้วกิวอยู่ที่อันดับที่3นะครับผมเป็นกิวฟรีดอมบัตนะครับทุกคนพาไปดูอันดับไอ้โบนัสการเติมเงินนะวันนี้ก็จัดไปโอ้โหน่าจะจัดเพิ่มไปเมื่อวานนะเมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปนะเกี่ยวกับ ID นะทุกคนนะก็ยอดเติมมัน574แบงค์นะครับผมก็เยอะพอสมควรทุกคนตีเป็นเงินน่าประมาณ 2,500 นะทุกคน จากพันกว่าบาทนะจาก EP แล้วพันกว่าบาทนะแล้วก็แบงค์ก็ไม่เหลือผมใช้เกลี้ยงนะสำหรับเฮียนะอ่ะผมเปิดนี่ไปก่อนแล้วกันเปิดไป1ใบ วันนี้ GM ก็มีแจกนะผมเป็นตัวดำ1ใบแล้วตัวม่วง1ใบนะคนนะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ ID วันที่3นะผมสำหรับเซิร์ฟ545นะทุกคนตัวละครก็ไม่ต่างจากเดิมนะทุกคนนะมีทัตสึมากิอะตอมิกแล้วก็ ซอมบี้แมนนะครับผม เซิร์ฟนี้เฮียหย่องก็ไม่จริงจังแล้วผมก็กะมาลงขำๆแล้วก็แจกนะครับผมก็ใครอยากได้ก็สามารถ กดติดตามช่องฟรีดอมบัตรจากช่องเต่าเชได้นะทุกคนนะไม่แน่ใจว่าจะไปแจกช่องไหนผมเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ อันนี้รับไปก่อนรับไปก่อนรับตัวม่วงมาไปเปิดให้หมดครับผมตัวม่วง เปิดให้หมด ไป ปึ๊บ สีทองสีทองไม่มาเลยสีทองสีทองไม่มาเลยครับผม ประมาณนี้ทุกคนวันนี้ผมก็จะแนะนำนะครับผมให้ซื้อพลังงานนะถึงนี่นะครับผม ถึง150นะครับผมแล้วก็ตั๋วม่วงอ่ะซื้อไปแค่ ถึง95บาทนะผมส่วนพลังงานซื้อไปถึง150นะครับประมาณนี้สำหรับวันนี้ทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมนะผมคอนเทนต์หลักของเราการเล่นสายฟรีที่ดีก็คือตรงนี้ทุกคนให้มาเอาแต่พลังงานนะให้หมุนวงล้อเอาแต่พลังงานนะครับผม แล้วก็ วันนี้ก็ลานประลองก็มีเหมือนจะมี เลื่อนขั้นนะผมเป็นลานประลอง rank silver นะก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะผมนะถ้าสมมติใครยังไม่มี ID เล่นนะทุกคนสาเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ฝากร้านนึงปึ๊บ
สำหรับใครที่มองหาร้าน ID ดองราคาถูกราคาเดียวราคาเดิม ติดต่อ Facebook พงศกรสุวรรณเตมีได้นะครับผม ID ดองที่การันตีว่าถูกคุ้มที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia สามารถติดต่อที่ Facebook พงศกรสุวรรณเตมีได้นะครับผม รายละเอียดจะส่งให้ในแชทส่วนตัวนะครับ ไป
ก็ฝากร้าน ID ดองของเต๋าเช่นะทุกคนนะ ID 15 บาทนะผมทักมาได้นะทุกคนนะมีของรอส่งทุกคนจำนวนมากนะครับผมนะประมาณนี้มาดูกันที่ไซตามะ story ครับผมตอนนี้ story ก็อยู่ที่รูปมูเมงไรเดอร์นะเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน ปึ๊บ รับก่อน รับไซตามะก่อนทุกคน อยู่ที่รูปมูเมงไรเดอร์นะครับผม น่าจะอีกไม่นานนะน่าจะได้แจกนะสำหรับ ID นี้นะทุกคนนะก็รอกันเลยนะครับผมอันนี้รับไปหมดแล้ว ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทักษะก็ปลดอยู่ประมาณนี้ครับผมนี่เอาไปให้70,000ได้ถึง70,000ไหมนี่ ถึง70,000ไหม ถึง70,000ไหมเกือบถึง70,000นะครับผมเกือบถึง70,000นะ ก็ไม่น่ามีอัพเลยพาไปดูเฮาส์พาไปดูเฮาส์ พาไปดูเฮาส์ซะหน่อย พาไปดูเฮาส์ซะหน่อยนี่มีอวยพรราชาด้วย เมื่อกี้ผมก็เปิดไปนะอวยพรราชานะตัวม่วงก็ไม่ได้ช่วยนะทุกคนนะ เฮาส์ก็ไม่มีอะไรมากครับผมประมาณนี้รับของไป รับของไป ก็ตามทุกเซิร์ฟนะเฮียหยองนะ ประมาณนี้มีทำอะไรอีกไหมฟังก์ชันใหม่ ไม่มีแล้วครับผม เสียดายนะที่เซิร์ฟนี้ไม่มี SSR บวกนะทุกคนนะไม่งั้นก็จัดแล้วผมเดี๋ยวไปเหมือนเดิมทุกคนเหมือนเดิมนะ ก็ไปซัดกับเขาซะหน่อยนะฟรีดอมบัตนะผมไม่รู้สู้ได้หรือเปล่านะวันนี้นะทุกคนก็ขออนุญาตไปซัดเลยผมหูกาโร่เขาเปิดมาก่อนว่ะทุกคนกาโร่ฟรีดอมบัตเปิดมาก่อนว่าปล่อยหมัดจากกาโร่ครับผมซัดเรามา 30,500 damage ผมและ super dark ชายทะลุอันลอยไปจังหวะนี้ครับผม บั้มไปผมไม่เท่าไหร่ครับผมถือว่าติดกระดูกหักใส่เจนอสไปตัวเดียวครับผมแล้วก็ตัดอาตอมมีคีซ้ำไป 77,000 damage ผมไม่เท่าไหร่โดนกระหูกาโลเคาะบั้ม 16,000 damage ผมแล้วก็พลาอยู่คลั่งจังหวะนี้ครับผมคลั่งจัดๆนะผม 93,000 damage ครับผมเรียบร้อยผม one turn kill ใส่ฟรีดอมหรือเปล่ารอดูกันทุกคน one turn kill ก็ one turn kill อยู่ดีอ่ะทุกคนจะกี่วันก็ one turn kill อยู่ดีนะแต่สำหรับ ID ฟรีดอมนะ ตามจริงฟรีดอมนะครับผมจัดเอ็มนะถ้าจะเปลี่ยน ID แจกก็เอา ID ตัวเองแจกแล้วเอามาเล่น ID นี้ก็ได้นะครับผม <laughs> แซวนะแซวแซวเล่นได้นาน3วันแล้วนะ3วันทุกคนนะจากคลิปที่แล้วนะผมเคยดูนี่นะเขาบอกว่า3วันจะเลิกนะทุกคนนะแต่นี่ก็เกิน3วันแล้วว่ะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเลิกปะนะหรืออาจจะมีไลฟ์สดแจก ID ก็เป็นได้นะวันนี้ทุกคนนะก็รอติดตามกันนะครับผมประมาณนี้รับ quest ไปก่อนรับ quest ไปก่อนนะ ก็ไหนมีเราเป็นลูกคมใครได้บ้างเนี่ย เอาโหน่าจะสู้ไม่ไหวนะทุกคนนะ top เซิร์ฟน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าเติมจัดๆเหมือนกันนะ เติมจัดๆเหมือนกันนะ เอาเป็นแค่นี้พอทุกคนนะก็ไม่มีอัปเดตอะไรในเซิร์ฟนี้เท่าไหร่นะผมนะผมก็ไม่ได้เล่นนะเซิร์ฟนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนนะ เราเล่นเซิร์ฟเวอร์540นะผมแล้วก็ใครรอติดตามชม ID 540ก็สามารถกดติดตามคอมเมนต์กันได้ครับผมเดี๋ยวจะมีลงมาแน่นอนนะผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมนะครับผมนะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ทุกคนจะไม่พลาดคลิปใหม่นะสำหรับใครที่มันไม่แจ้งเตือนคลิปก็สามารถกด unsub แล้วกด sub ใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผมส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ